Hi everyone, welcome back to my channel. สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้เราจะมา unboxing เป็นโทรศัพท์ Samsung ฮะ อันนี้เป็น Samsung รุ่นล่าสุดเป็น เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้าจี นะ แล้วก็วันนี้ก็มีตัวหูฟังมาด้วยนะ อันนี้ก็เป็นตัวตัว protection เป็นตัวเป็นการ์ด protect อันนี้ก็เป็นเคส แต่วันนี้เราจะมาเปิด unboxing นะ อันนี้ให้ดูแบบสดๆแทนแทนชาดา มันก็จะมาในรูปแบบนี้มีตัวนี้เข้ามานะ มีมีตัวแผ่นกันรอยปิดมาด้วย ด้านหน้าก็เป็นแบบนี้ ด้านหลังแบบนี้นะ ก็จะมีมีกล้องทั้งหมดเนี่ย ตามนี้เลยนะ คือคือเราเนี่ยไม่ไม่ค่อยได้ดูรายละเอียดเพียงแต่ว่าอันไหนที่มัน perfect เราก็ซื้อรุ่นนั้นโอเคป่ะ ก็จะมาแบบนี้เปิดกล่องนะ ก็จะมีสมุดคู่มือมาให้ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สมุดคู่มือนี่ มันก็จะเป็น อันนี้ก็เป็นพินอยู่ข้างหลัง เป็นพินสำหรับใส่ ตัวนี้เขามี แกะยังไงวะ อ๋อเขาแกะด้านนี้เหรอ มันก็เป็นสมุดคู่มือแหละนะ อะไรวะ ทำยังไงวะเนี่ย เป็นสมุดคู่มือ อ่า เป็นสมุดคู่มืออะไรพวกนี้มาให้นะ ก็จะเป็นสมุดคู่มือในการใช้งาน ก็เป็นอะไรที่แบบเบสิกอะที่แบบมันต้องมีอยู่แล้ว แล้วก็มีเคเบิลเป็นสายชาร์จเคเบิลมาให้นะ เป็นสายชาร์จเคเบิลมาให้ ก็เป็นสายชาร์จที่แบบว่าอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเลย ตูดอย่างเงี้ยนะ ก็มีแค่นี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะ ก็เป็นอะไรที่แบบง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อน ไม่มีอะไรแล้วนะ มาพูดถึงโทรศัพท์นะ ก็ไปหาข้อมูลกันเองนะว่ามันกว้างยาวเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้คือที่เรามาโชว์เนี่ย คือโชว์แค่ว่า unboxing ว่าเปิดออกมาแล้วมันมีอะไรบ้าง ด้านหน้ามันก็จะมีเนี่ย มีกล้อง กล้องหน้า ข้างหลังเนี่ย เข้าใจว่าน่าจะเป็นกล้องทั้งหมดนะ แล้วก็มีแฟลช อยู่ ก็จะประมาณนี้ น้ำหนักเนี่ยค่อนข้างจะหนักนะ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยก็สวยแล้วก็มีความ curve curve ในสไตล์ของ Samsung นะ กล่องก็มาตรฐานอะไรทุกอย่างก็ ก็แค่นี้นะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟัง พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย